ดินโป่ง สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาหัดอ่านบทร้องเล่นที่มีชื่อว่า ดินโป่งค่ะ พร้อมกันหรือยังคะน้องๆ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาหัดอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
อ่านคล่องร้องเล่น ดินโป่ง ใบโบกใบบัว เดินทั่วในป่า ไปกับภูผา เที่ยวเดินเพลินใจ เจอกองดินโป่งตัวโกงวิ่งใส่ ดูดกินชื่นใจ อร่อยจริงๆ อิ่มแล้วหันมา ภูผาอย่าวิ่ง รสดีจริงๆกินอย่างพวกเรา ภูผาชอบใจ ไม่กินหรอกเจ้า เพราะว่าคนเขา ไม่กินดินโป่ง
ฟังแล้วเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจจากเรื่องกันนะคะ เดิน คำว่าเดินหมายถึง ยกเท้าก้าวไป ป่า คำว่าป่าหมายถึง ที่ที่มีต้นไม้ต่างๆขึ้นมา ตัวโก่ง คำว่า ตัวโก่ง หมายถึง ตัวโค้ง อร่อย คำว่าอร่อย หมายถึง มีรสดี ดินโป่ง คำว่าดินโป่ง หมายถึง ดินมีรสเค็ม สัตว์ป่าชอบกิน
ใบโบกใบบัว เดินทั่วในป่า ไปกับภูผาเที่ยวเดินเพลินใจ เจอกองดินโป่งตัวโกงวิ่งใส่ ดูดกินชื่นใจ อร่อยจริงๆ อิ่มแล้วหันมา ภูผาอย่าวิ่ง รสดีจริงๆกินอย่างพวกเรา ภูผาชอบใจ ไม่กินหรอกเจ้า เพราะว่าคนเขา ไม่กินดินโป่ง
ร่วมด้วยช่วยคิด
นักเรียนคิดว่าเรื่องดินโป่งให้ข้อคิดอะไรบ้าง ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่อง แม้จะเป็นสัตว์แต่ก็รู้จักการแบ่งปัน เหมือนอย่างที่ใบโบกใบบัว แบ่งดินโป่งมาให้ภูผากินด้วยกัน แม้จะเป็นของที่ใบโบก ใบบัวชอบ เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่าคะ ไว้มาสนุกกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ